คุณชายท่านนี้โปรดนับดูว่าเงินที่ท่านทำหล่นไปก่อนหน้านี้ท่านได้กลับไปคืนครบหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีอะไรขาดหายไปแล้วก็ข้าจะให้ทองพวกนี้ทั้งหมดกับท่านเลย พระพี่หยุน นี่เจ้านะยังไม่รีบกลิ้งออกไปอีกอย่างนั้นหรอ ปะไปแล้วไปแล้วข้าจะกลิ้งออกไปเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อสักครู่นี้เป็นความผิดพลาดของพวกเรา หอเฟิงเสวียนที่ดูแลคุณชายไม่ดีพอ ขอให้ท่านอย่าได้ถือสาและโกรธเคืองกันเลยนะ ไม่เป็นไร แต่ว่าความสามารถในการปกครองและควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาการของท่านยังคงต้องปรับปรุงและเรียนรู้เพิ่มเติมอีกมาก เอาละงั้นพวกเราก็กลับกันเถอะ ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะล่วงเกินคุณชายหยุนโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้าจะทำอย่างไรดีเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเขา โห พี่หยุนเงินพวกนี้มันเยอะมากๆเลย พี่จะให้ข้าทำยังไงกับมันดี นี่มันตั้งหนึ่งร้อยตำลึงทองเชียวนะ ถ้าพวกศัตรูหรือพวกโจรภูเขารู้ว่าพวกเรามีเงินเยอะขนาดนี้ พวกเขาจะต้องไม่ปล่อยพวกเราไปแน่เลย เสี่ยวเฮยจือเจ้านะวางใจเถอะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปจะไม่มีใครกล้าล่วงเกินพวกเราง่ายๆอีกต่อไปแล้ว แถมในอนาคตข้าคิดว่ายังจะมีคนส่งเงินมาให้เราอีกมากมาย เงินหนึ่งร้อยตำลึงทองในกองนี้มันก็เหมือนแค่หยดน้ำฝนเล็กๆเท่านั้นเอง เอิมพี่หยุนข้าจะเชื่อท่าน ฮ่าเสี่ยวเฮยจือคอยช่วยเหลือข้ามาโดยตลอด เป็นเวลานานมากแล้ว และเงินพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากข้าก็แล้วกัน นี่พี่หยุนคืนนี้ข้าจะไปที่ตลาดแล้วก็ซื้อไก่มาต้มกินสักตัวกัน การสร้างสถานการณ์ก็สำเร็จแล้ว ส่วนที่เหลือก็แค่รอพวกขุนนางและคนชั้นสูงส่งสิ่งที่ข้าต้องการมาถึงหน้าประตูเท่านั้นเอง โอ้ แล้วสิ่งสำคัญที่ข้าลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือต้องซื้อยาสมุนไพรมาให้พี่หยุนรักษาบาดแผล และข้าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้พี่หยุนด้วย ตัวตนของข้านั้นมีสถานะที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน หากถูกเปิดเผยออกไปอาจจะมีพวกคนชั่วที่คิดไม่ซื่อฉวยโอกาสตอนที่ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสและลงมือทำลายข้า ในช่วงเวลานี้ข้าจะยังคงใช้ชื่อกู่หยุนต่อไปและสร้างตัวตนใหม่เป็นบุรุษผู้ทรงภูมิปัญญาที่ซ่อนตัวอยู่ในโลก และตอนนี้ภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องหนังสือหรูหราแห่งหนึ่ง นายท่านขอรับในเมืองหวนอังมีคนที่ชื่อว่าคุณชายหมิงหยุนและเขาได้เขียนคำว่ากระบี่ไว้ จากคำให้การของคนที่อยู่ในเหตุการณ์พวกเขากล่าวว่าหลังจากที่ตัวอักษรนั้นถูกเขียนออกมามันกลับปลดปล่อยคมกระบี่ที่แหลมคมจนแทบจะมองไม่เห็น และแทบจะทำให้ท้องฟ้าถล่มลงมาพื้นดินแตกสลาย หาเขาเป็นขงจื้อผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นหรือ ขงจื้อหรือนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ปรากฏตัวในโลกใบนี้มานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว เฮ้นี่เร็วเข้าเจ้ายังไม่รีบไปเตรียมม้ามาอีกอย่างนั้นหรอ ข้าจะต้องรีบเข้าเมืองหลวงทันทีเพื่อรายงานข่าวการปรากฏตัวของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ให้ฝ่าบาททรงรับทราบ สองวันต่อมาพอได้เงินมาแล้วเสี่ยวเฮยจือก็สามารถซื้อยาสมุนไพรที่ใช้รักษาบาดแผลได้แทบทุกชนิดในเวลาไม่นาน เอาละตอนนี้คงถึงเวลาที่จะมาดูผลลัพธ์กันแล้ว สามชั่วยามต่อมา ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ยาศักดิ์สิทธิ์มากกว่านี้เพื่อลบล้างร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายให้หมดไป แต่หากจะรักษาบาดแผลแห่งวิถีที่เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณแล้วล่ะก็เกรงว่ามันคงจะยากยิ่งกว่านี้เป็นอย่างมาก หลังจากผ่านไปหลายวันสิ่งที่ควรจะมาก็น่าจะมาถึงแล้ว เสี่ยวเฮยจือถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปที่หอฟงเสวี่ยอีกครั้ง พี่หยุนท่านรอข้าสักประเดี๋ยวหนึ่งจะได้ไหม เอ๋ เป็นไงบ้างพี่หยุนเสื้อผ้าใหม่ที่ข้าซื้อมาให้ท่านดูดีหรือเปล่า อืมมันดูดีมากเลยล่ะ แล้วตอนนี้เสื้อผ้าของเจ้าที่ขาดลุ่งลิ่งก็ซื้อใหม่แล้วของเจ้าเองก็ดูไม่เลวเลยเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณพี่หยุนมากๆเลย ส่วนเงินที่เหลือเจ้าก็เก็บไว้ให้ดีๆล่ะ หลังจากนี้พี่หยุนของเจ้าจะทำให้เจ้าได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเอง ไปกันเถอะ ครั้งนี้พวกเราต้องเข้าไปที่หอฟงเสวี่ยอย่างสง่างาม